เส้นทางของมนุษย์ คือความสุข ไม่มีใครอยากเจอความทุกข์ ใครก็ปรารถนา ถึงบุญถึงกุศล ถึงความสุขความเจริญในครอบครัว มันฝึกฝนตนสร้าง คุณงามความดี สะสมไว้ซึ่งอริยธรรม การดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ไม่พฤติผิดในกาม ไม่ลักทรัพย์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่โกหก ไม่พูดเท็จ มีความซื่อสัตย์ ทำหน้าที่การงานด้วยความซื่อสัตย์ พูดจริงทำจริง มันฝึกตนอยู่ในศีลในธรรมเสมอ ความสุขความเจริญก็เกิดขึ้นได้ ในครอบครัวของตน ทางชีวิตของมนุษย์ ก็เหมือนบันไดที่ก้าวขึ้น ให้มุ่งสู่จุดหมาย ถึงจะไกลแค่ไหน จะยาวนานแค่ไหน ต้องมุ่งหมาย ไปให้ถึง เรียนว่าไปให้สุดขุดให้ถึง บ่ถิ่มกลางว่างเคิง ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหรือเบา เราก็ต้องทนสู้ เพื่อความเจริญในครอบครัว เพื่อความเป็นสุข นำพาชีวิตให้มีความร่มเย็น แม้ว่าธรรมชาติ จะเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ก็แอบแฝงด้วย ภัยอันตราย ที่เรามองไม่เห็น แต่ภัยธรรมชาติเกิดขึ้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ภัยร้ายกาจกว่าภัยธรรมชาติ ก็คือภัยที่เราก่อขึ้น สร้างขึ้นเอง แสงแดดถูกเรามีความร้อน เราเข้าร่มก็ยังเย็น ลงอาบน้ำก็ยังเย็น แต่ความร้อน ที่เผาใจเราด้วยความโกรธ ความเกลียดความอาฆาต ไม่มีวันหาสิ่งที่จะมาดับได้ แม้จะเข้าร่มก็ไม่เย็น ลงอาบน้ำก็ไม่เย็น ก็ยังร้อนอยู่ฉะนั้นโหกว่าจะขึ้นมาถึง ข้างบนเหนื่อย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ก็ถือว่าสูงบันไดขั้นสูงขึ้นมา มหาพุทธรูป ที่อยู่บนนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ได้ขึ้นมา ชมพระพุทธรูป ที่วัดดอยแก้ว บ้านนาไร่เดียว เหนื่อยคุณโยมเหนื่อย มองไปข้างล่างก็จะเห็นหมู่บ้าน เห็นป่าเขา สัปปายะ ที่สวยงาม ตามธรรมชาติของเขา ขึ้นมาชม ท่านเพิ่งสร้างยังไม่เสร็จ ธรรมชาติมันก็สวยนะคุณโยม มามองดูแล้วสวยงาม โอ้ยเฮาอย่างอ้อ พระรูปปางนี้ ถือว่าสวยงาม สัจธรรมชีวิตของเฮา คนเฮาถ้ามีความโลภความโกรธความหลง มีความทุกข์กายทุกข์ใจ เขาวัดเขาว่าฟังเทศน์ฟังธรรม ไปกราบพระขอพร ก็ถือว่าเป็นบุญใจอยู่ที่คุณโยม ก็ถือว่าเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งใจ ผ่อนคลายทุกข์ได้อยู่ เฮามาเห็น พระเพิ่นปั้น รูปขึ้นปางนั้นปางนี้เป็นหุ่นแท่นพุทธเจ้า เฮาได้กราบได้ไหว้ ก็ถือว่าสวยงาม เห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจ มองลงไปด้านล่าง ก็จะเห็นเป็นชุมชน ชุมชนทางไปอำเภอทางไปจังหวัด ทางเข้าตำบล มองไปก็เห็นไร่นาภูเขา ธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็ถือว่าสวย อยากให้จิตใจมนุษย์เป็นแบบนี้ ไม่ยึดความโกรธไม่ยึดความโลภ ไม่ยึดความโมโห ไม่หลงรูปหลงนาม ว่าสวยว่างามไม่หลงกลิ่น ว่าเหม็นว่าหอมให้เป็นกลางๆนี่คือสายธรรมสายทางที่เรา น่าจะปฏิบัติ อาตมาว่าขันไม่เลี้ยงทุกใจ กัดใจ ถ้าขึ้นมามองธรรมชาติมองภูมองผา มองไหหน้า ถือว่า ปราบปลื้มใจที่คุณโยมเย็นใจไป ยิ่งธรรมชาติ สวยแบบไม่ได้ปรุงแต่ง พระประธานนี้ท่านสร้างไว้ มองมาแต่ไกลก็เห็น โดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ ที่ให้พวกเฮาได้มากราบมาไหว้ ได้มาขอพร เป็นเครื่องจิตใจเหนี่ยวรั้งจิตใจ ชื่อว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นกุศลอันแรงกล้า ก็น่าติดตาม ธรรมชาติให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง การปรุงแต่งไม่มี เป็นแบบธรรมชาติ เคยให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วละ ถ้าวันไหนมันไม่มีเมฆ ไม่มีเมฆ ว่ามีสีฟ้าไหลเลี้ยวไปก็เห็นภูเป็นสั้นเป็นสั้นเนาะ อันนี้อยู่บนดอยเลยว่าถ่ายให้ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะสำหรับ EP นี้ เอาอนุโมทนาสาธุ